วัดบางคลานหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะฮะคณะสงฆ์ไวยาวัจกรศิษยานุศิษย์กลุ่มศรัทธาหลวงพ่อเงินและชาวบ้านวัดบางคลานนี่เขาร่วมกันจัดพิธีสำคัญนี้นะฮะก็คือบำเพ็ญกุศลครบรอบวันมรณภาพหนึ่งร้อยห้าปีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะก็จัดไปเมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาก็มีคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็ส่วนราชการมาร่วมในพิธีจำนวนมากเลยนะครับติดตามกันครับ
ครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่เงินพุทธโชติเราไปดูว่าทางวัดบางคลานหรือวัดหิรัญญารามมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยว ท่านครับวันนี้ทางวัดหิรัญญารามมีกิจกรรมอะไร
ครับในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญในรอบปี นะครับของวัดก็หมายถึงว่า วัดเนี้ยเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินพุทธโชติเป็นผู้สร้างขึ้น นะครับสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับ หลังจากที่หลวงพ่อเงินมรณภาพไปแล้วเนี่ยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนับถึงวันนี้จากท่านมรณภาพไปแล้วหนึ่งร้อยห้าปีในวันนี้เพราะในทุกปีเนี่ยทางวัดก็จะทำบุญครบรอบเพื่อ เสริมสร้างบุญบารมีให้ท่าน นะครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรมทำบุญ ทำบุญครบรอบ ในปีนี้ก็จะมีมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่งเป็นของวัดได้มอบทุนการศึกษาให้เด็ก จำนวนหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าทุนนะครับซึ่งเป็นทุนทุนละ หนึ่งพัน แล้วก็จะมีทุนเด็กกำพร้าอีกสามทุนทุนละ ห้าพัน บาทนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการ แจกข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นทานบารมีให้กับหลวงพ่อ โดยวัด และมูลนิธิซึ่งเป็นของวัดนั่นแหละนะครับร่วมกัน นะครับ ประมาณก็ประชาชนที่ที่แสดงความจำนงมาขอรับก็ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคน แล้วหลังจากวันนี้ หลังจากการทำบุญแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการทางเจ้าวาดเนี่ยก็จะนำข้าวสารอาหารแห้ง นะหรือเวชภัณฑ์ก็จะลงไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงนะซึ่งประกอบไปด้วยผู้ป่วยติดเตียงใน ตำบลบางคลานตำบลบ้านน้อยตำบลท่านั่งตำบลท่าเสาและตำบลทนง
ก็วันนี้ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มาเป็นประธานแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสะเกศวรวิหาร เป็นประธานในการเจริญพระพุทธมนต์ ให้ ทำบุญให้แก่พระเดชพระคุณหลวงปู่เงินวันนี้ก็มีการแจกทุน ให้แก่เด็กนักเรียนแล้วก็แจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ชาวบ้านก็มีหน่วยงานราชการตั้งแต่ท่าน ในการทำบุญครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อเงิน พุทธโชติ ที่ชาวบ้านรู้จักกันนะอาตมาเองก็ขออนุโมทนาในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสที่จะมาร่วมบุญในปีหน้า หรือปีต่อๆไปแล้วก็ยังมีงานปี งานปีของวัดบางคลาน ประมาณเดือนตุลาเนี่ยวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็จะมีเขาเรียกว่า งานประจำปีไหว้หลวงปู่เงิน ในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตุลา ที่ทางวัดได้ทำสืบทอดมายาวนานและก็ขอเจริญพร